วันนี้ปอมไปรวบรวมข้อมูลดีๆนะครับ จากเว็บบอร์ดชื่อดังเว็บหนึ่งนะครับ ที่เป็นเว็บข่าว เขาได้ลงประกาศเกี่ยวกับข้อมูลคนละครึ่งเฟส 2นะครับสำคัญนะครับ คลิปนี้สำคัญนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์ได้คนละครึ่งเฟส 2ดูให้จบนะครับ แล้วไม่ต้องไปแย่งกันลงทะเบียนอีกต่อไปแล้วนะครับ มันเป็นข่าวดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายความเข้าใจให้กับพี่น้องทุกคนได้ฟังนะครับ คนละครึ่งเฟส 2เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเลยต้องตื่นเต้นกับการใช้เงินคนละครึ่งครับ เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยลงทะเบียนแป๊บเดียวก็เต็ม แต่ตอนเนี้ย เขาขยายเวลา ให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอ่ะได้จนถึงตรุษจีนปี 64 ไปเลยนะครับ ดีปะล่ะ แล้วตอนเนี้ยนะครับ นายกฤษดานะครับปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ได้เผย ความคืบหน้าออกมาตรการคนละครึ่งนะครับ และเติมเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อีก 14 ล้านกว่าคนนะครับ นายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงการคลังสรุปเร่งด่วนนะครับ มาตรการนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องคนไทยนะครับ พร้อมกับเร่งเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีบริหารเกี่ยวกับกระทรวงเศรษฐกิจนะครับ ดีไหมดีไหม และตอนนี้นะครับยังไม่ได้สรุปว่า จะต้องขยายจำนวนผู้ได้สิทธิ์เท่าไหร่นะครับ ให้ครอบคลุมทั้งหมดรวมถึงจะเพิ่มวงเงิน ที่ผมกล่าวไปนะครับ อาจจะเพิ่มวงเงินเป็น 3,000 หรือถึง 6,000 บาทนะครับ เพราะจะต้องให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยไปสำรวจข้อมูลการลงทะเบียนก่อนว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ย ลงทะเบียน เชิงลึก เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อจะประเมินว่าเราจะควรขยายสิทธิ์หรือขยายวงเงินให้เหมาะสมหรือไม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ข้อสรุปทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ ใครที่ใช้เงินหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวสิทธิ์มาให้ แน่นอนนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าข่าวหลายๆช่องที่ผมไปอ่านมาแล้วเอามาสรุปให้พี่น้องฟังก็ มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่พี่น้องทุกคนจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ